Wow, I feel good. I knew that I would.
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ
ว่าไงตุ๋ยเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยมึงหาได้ไงวะเฮ้ยบอกมาเลยบอกมา089เร็วๆ677 2982 82เหรอ84มึงพูดให้รู้เรื่องสิแค่นี้นะกูแบมรัก bye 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 น้องแนน
เธอกลับบอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย ให้ฉันโยนทิ้งทุกอย่าง
อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆ
หาเธออยู่ไหนแงนมองดูท้องฟ้ากว้าง วันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดูกาลอบอุ่นร้อยเธอบินกลับ
แต่เราก็หากันจนเจอ
สวยจังเลย ว่าไง
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจ
เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงาม กลับมานะ ขอเธอคืนกลับมา ได้หรือเปล่า
เฮ้ยเจมส์กินอะไรวะ
มันดูไม่ดีที่ต้องมารับกรรม มัน